สวัสดีครับ วันนี้ ManU ยี่สิบสี่ นะครับ มาพูดถึงข่าวสารของทีมแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดกันหน่อยนะครับ ก็มีเรื่องราวน่าสนใจหลายเรื่องเลยนะครับ ผมขอไปเริ่มที่เรื่องของเมสันกรีนวูดกันก่อน เมื่อคืนนี้นะครับ เป็นฟุตบอลลาลิก้าสเปน คู่คืนวันศุกร์นะครับ ก็เกตาเฟ่เปิดบ้านพบกับแอตเลติกบิลเบานะครับ โดยที่เกมนี้เจ้าบ้านนะครับ เกตาเฟ่ส่งเมสันกรีนวูดลงประจำการเหมือนเดิมนะครับ ในตำแหน่งศูนย์หน้าฝั่งขวานะครับ หรือว่าปีกขวานั่นเองนะครับ ก็ถือว่าเขาเป็นตัวหลักของทีมในฤดูกาลนี้ ลงสนามเรียกว่าแทบทุกนัดจริงๆนะครับ โดยปรากฏว่าเกมนี้กลายเป็นทีมบินเบานะครับ ที่บุกมานำก่อนถึง สองศูนย์ นะครับ ก็ได้ สอง ประตูจากอินยากิวิลเลียมนะครับนาที ยี่สิบเจ็ด แล้วก็ ห้าสิบเอ็ด เป็นทีมเยือนที่ทำได้ดีกว่านะครับ แต่ว่าบิลเบาก็มาเหลือผู้เล่นแค่ เก้า คนนะครับ เยรายกับไอตอปาเรเดสเนี่ยโดนใบแดงทั้งคู่ ก็เลยเป็นโอกาสให้เกตาเฟ่นะครับ ทีมเจ้าบ้านเนี่ยโหมบุกอย่างหนัก จนนาทีที่ แปดสิบแปด เนี่ยเกตาเฟ่มาได้จุดโทษนะครับ แล้วคนที่ยิงก็แน่นอนครับเป็นเมสันกรีนวูดซึ่งเจ้าไม้เขียวนะครับ เลือกยิงด้วยเท้าขวา ไม่ได้ยิงด้วยเท้าซ้ายนะครับ ยิงเท้าขวา แล้วก็แปไปเหมือนหลอกยิงนะครับ แต่ว่าอูไนซิมอนไม่ลงนะครับ พุ่งไปปัดได้เมสันกรีนวูดพลาดจุดโทษนะครับ แล้วก็สุดท้ายเกตาเฟ่ไล่ไม่ทันนะครับ แพ้ให้กับบินเบาที่เหลือ เก้า คนเนี่ย ศูนย์ต่อสอง คาบ้านนะครับ เกมนี้เมสันกรีนวูดเป็นนักเตะที่มีโอกาสยิงเยอะที่สุดของเกตาเฟ่นะครับ น่าจะร่วม สิบ ครั้งได้แต่ว่าเปลี่ยนเป็นสกอร์ไม่ได้เลยนะครับผม ก็ถือว่าเป็นเกมที่ไม่ใช่วันของเขาจริงๆสำหรับเมสันกรีนวูดนะครับ ฤดูกาลนี้เล่นให้เกตาเฟ่ไปในลีกนะครับ ยี่สิบเก้า นัดยิงไป แปด ประตูนะครับ ก็ยังไม่รู้อนาคตนะครับว่าฤดูกาลหน้าเขาจะเล่นกับแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดหรือเปล่านะครับ หรือจะถูกปล่อยออกไปนะครับ ส่วนพรีเมียร์ลีกเมื่อคืนนี้นะครับ มีเตะคู่ Friday Night หนึ่งคู่นะครับ ลูตันทาวน์พบกับเอเวอร์ตันนะครับ ก็เป็น สอง ทีมที่อยู่ท้ายตารางนะครับ ลูตันเนี่ยต้องการ สาม คะแนนเพื่อหนีโซนแดงให้ได้ส่วนเอเวอร์ตัน แม้ฤดูกาลนี้จะโดนตัดแต้มแต่ว่าพวกเขารอดตกชั้นแน่นอนแล้วนะครับ ก็ปรากฏว่าเกมนี้เริ่มมานาที ยี่สิบสี่ นะครับ เอเวอร์ตันออกนำก่อนจากจุดโทษของโดมินิกคันเวิร์ตลูวินนะครับ แต่ว่านาที สามสิบเอ็ด เอเลจา อาเดบาโยนะครับ ก็ตีเสมอกับลูตันเป็น หนึ่งหนึ่ง ครึ่งหลังทีมลูตันเนี่ยบุกหนักมากๆนะครับ แต่ว่าเจาะเอเวอร์ตันไม่เข้านะครับ แนวรับเหนียวแล้วก็จอร์แดนพิกฟอร์ดเองก็เซฟเยอะด้วย ก็จบเกมลูตันเสมอกับเอเวอร์ตันไป หนึ่งหนึ่ง ทำให้ลูตันตอนนี้แข่ง สามสิบหก นัดนะครับ มี ยี่สิบหก คะแนน ยังอยู่ในโซนแดงเหมือนเดิมนะครับสำหรับในสัปดาห์นี้ แล้วก็มีสิทธิ์โดนเบอร์ลี่แซงด้วยถ้าเกิดเบอร์ลี่เก็บชัยชนะได้นะครับ ส่วนอันดับ สิบเจ็ด ก็เป็น Nottingham Forest แต้มเท่ากับลูตันแต่ว่าประตูได้เสียตอนนี้ดีกว่านะครับ ส่วนเอเวอร์ตันรอดแล้วอยู่อันดับ สิบห้า ก็เตะให้ครบตามโปรแกรมนะครับ ไม่มีปัญหาอะไรนะครับ ส่วนคืนนี้นะครับพรีเมียร์ลีกก็มีลงเตะกันทั้งหมด ห้า คู่นะครับ ถือว่ามีผลเกือบทุกคู่เลยนะครับ เตะเร็วก็เป็นคู่ สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาทีนะครับ อาร์เซนอล เจอกับบอร์นมัธนะครับอาร์เซนอลถ้าเก็บชัยชนะได้ก็จะขึ้นนำจ่าฝูงก่อนเลยนะครับสี่คะแนนเพราะว่าตอนนี้มีแต้มนำแมนซิตี้อยู่หนึ่งแต้มนะครับส่วนแมนซิตี้เนี่ยจะไปเตะคู่ห้าทุ่มครึ่งพบกับวูฟแฮมตันนะครับก็ต้องสามแต้มไว้ก่อนเพื่อจี้อาร์เซนอลต่อไปขณะที่คู่ที่มีผลกับทีมแมนยูก็คงจะเป็นคู่ของเบอร์ลี่กับนิวคาสเซิลนะครับเพราะว่านิวคาสเซิลตอนนี้ตามหลังแมนยูแค่แต้มเดียวนะครับถ้าพวกเขาบุกชนะเบอร์ลี่ได้เนี่ยก็จะแซงแมนยูขึ้นมาที่หกชั่วคราวก่อนนะครับแต่ว่าเบอร์ลี่ชั่วโมงนี้ก็เป็นทีมที่เล่นดีนะครับแปดนัดหลังสุดแพ้แค่เกมเดียวแฟนปีศาจแดงก็คงต้องไปเชียร์เบอร์ลี่นะครับทีมที่เอาแต้มจากแมนยูเมื่อสัปดาห์ที่แล้วให้เอาแต้มจากนิวคาสเซิลให้ได้เกมนี้มาอัปเดตความพร้อมของทีมปีศาจแดงกันหน่อยนะครับแมนยูเนี่ยคือจะเตะคืนวันจันทร์เลยนะครับไปเยือนคริสตัลพาเลซทีมฟอร์มดีซะด้วยนะครับก็ล่าสุดเอริกเทนฮากผู้จัดการทีมนะครับก็ได้ออกมาอัปเดตความพร้อมของทีมก็มีข่าวที่ต้องบอกว่าแฟนแมนยูก็หวั่นๆเหมือนกันนะครับเพราะว่าเทนฮากเขาบอกว่ากัปตันทีมบรูโน่ เฟอร์นันเดสมีปัญหาอาการบาดเจ็บจากเกมพบกับเบอร์ลี่นะครับซึ่งบรูโน่เนี่ยไม่ได้ลงซ้อมกับทีมเลยนะครับในช่วงที่ผ่านมาแต่ว่าเทนฮากก็ยังขอรอเช็คความฟิตจนถึงวันจันทร์ก่อนนะครับว่าบรูโน่จะไหวหรือเปล่ายังไม่ตัดโอกาสที่บรูโน่จะมีชื่อกลับมาลงสนามนะครับซึ่งทางทีมเนี่ยแน่นอนจะทำสุดความสามารถเยียวยาให้บรูโน่พร้อมลงสนามเกมนี้ให้ได้นะครับสำหรับบรูโน่เนี่ยคือเป็นนักเตะที่ถ้าไม่เจ็บจริงๆเนี่ยยังไงก็เล่นนะครับเป็นนักเตะที่ฟิตมากเจ็บยากนะครับก็รอลุ้นยังมีเวลาอีกประมาณสองวันให้เจ้าตัวได้ฟื้นขึ้นมานะครับส่วนในรายของสกอตต์แม็กโทมิเน่นะครับเป็นอีกคนที่ ยังไม่ได้ซ้อมในสัปดาห์ที่ผ่านมาแต่คาดว่าจะกลับมาซ้อมได้ในวันนี้นะครับวันเสาร์รอดูว่าจะสมบูรณ์ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ หรือเปล่าสำหรับการลงตัวจริงนะครับถ้าไม่สมบูรณ์ก็คงจะมีชื่อเป็นตัวสำรองส่วนจอห์นนี่เอเวนนะครับกองหลังอีกหนึ่งรายกลับมาซ้อมแล้วเมื่อวันพฤหัสบดีที่ผ่านมาส่วนในวันศุกร์เนี่ยเมื่อวานนี้ทีมพักซ้อมนะครับก็มีเวลาอีกสองวันก่อนแข่งถ้าอีเวนลงได้ก็อาจจะมีสิทธิ์ลงยืนคู่กับแฮร์รี่แม็กไวร์ก็เป็นได้แล้วก็ดันคาเซมิโร่กลับไปเล่นกลางรับเช่นเดียวกับอองโตนี่มาซิยาวโอ้โหกลับมาซ้อมแล้วสัญญาเขาจะหมดสิ้นฤดูกาลนี้แล้วก็ไม่น่าจะมีการต่อออกไปนะครับแต่ว่าอ่ะอย่างน้อยมีสัญญาอยู่กับทีมก็อาจจะต้องใช้งานก่อนขณะที่มาคัสแรดฟอร์ดมีอาการเจ็บข้อเท้านะครับเจ็บตั้งแต่เกมกับโคเวนทรีซิตี้ใน เอฟ เอ ครับแล้วยังไม่หายเลยนะครับคาดว่าเกมนี้ก็คงยังเล่นไม่ได้สำหรับมาคัสแรดฟอร์ดส่วนตัวเจ็บที่ยังไม่กลับมานะครับก็จะมีพวกไทเรอร์มาลาเซียราฟาเอลวารานนะครับลุคชอวิกตอร์ลินเดเลิฟลิซันโดมาร์ติเนสเนี่ยเหมือนจะกลับมาซ้อมส่วนตัวแล้วแต่ว่าก็ยังลงไม่ได้นะครับนี่คือความพร้อมของทีมปีศาจแดงนะครับหลักๆเลยก็คือบรูโน่จะลงได้หรือเปล่าในเกมวันจันทร์นี้ก็รอรุ้นกันนะครับเตะตีสองนะครับไปเยือนคริสตัลพาเลซต้องการสามแต้มอย่างยิ่งครับเพราะว่าทีมอย่างนิวคาสเซิลแล้วก็เชลซีตอนนี้ไล่จี้มาติดๆแล้วนะครับแล้วก็แมนยูเองก็ถ้าตามทฤษฎียังมี ลุ้นทำอันดับขึ้นที่ห้าได้นะครับเนื่องจากว่าสเปอร์เนี่ยสัปดาห์นี้เขาก็เจอเกมหนักต้องออกไปเยือนลิเวอร์พูลนะครับเรียกว่าต้องทำแต้มเพื่ออันดับที่ดีที่สุดแล้วก็ต้องห้ามปล่อยจอยด้วยเพราะว่าทีมที่ตามหลังมาก็พร้อมแซงเพื่อทำอันดับไปเล่นฟุตบอลยุโรปเหมือนกันนะครับอย่างน้อยยูโรป้าก็ยังดีสำหรับแมนยูดีกว่าไม่ได้ไปไหนเลยนะครับอ่ะก็นี่คือความพร้อมแล้วก็ข่าวสารของทีมแมนยูที่มาอัปเดตกันทาง ManU ยี่สิบสี่ นะครับก็คลิปนี้ขออนุญาตลาไปก่อนถ้าชื่นชอบฝากกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับลาไปก่อนสวัสดีครับ